สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง OHHO JARN กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตัวละครถังเฉินก็ได้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่ม กัน ตอนนี้ผมก็มีอยู่ สองร้อยห้าสิบ คูปองนะ ถ้าดวงดีก็คือได้เลย เอ่อเราจะเริ่มสุ่มก่อนเลย เดี๋ยวเราประเดิมกันก่อนแค่ใบเดียวก่อน ไป กดสิบครั้ง โอ้โห กดข้ามๆไปเลยนะ ไปอีกสิบครั้ง ถ้าสองร้อยห้าสิบครั้งไม่ได้นี่ผมน่าจะต้องเติมเพิ่มนะ ไป ครั้งที่สามสิบ ได้ไหม จะออกสีทองหรือเปล่า ปั๊บ สีทองมา อ๋อ ได้ปู่กระดูกนะ นี่ ไป ครั้งที่สี่สิบ ปั๊บ เกลือ เอ่อ ครั้งที่ห้าสิบ อื้อหือสีทองมา เออหลง เออหลงเหรอ มันจะสี่ดาวแดงแล้วนะ พอได้แล้วนะ ไป ครั้งที่หกสิบ อื้อหือเค็มมาก ไปครั้งที่เจ็ดสิบ ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ สีทองมาอีกแล้ว จูจูชิง ถือว่าโอ เคอยู่ได้สองดาวแดงอยู่ ส่วนมากถ้าออกสีทองบ่อยๆนี่น่าจะไม่ได้นะต้องน่าจะต้องการันตีสี่ร้อยนะแล้วแล้วแต่ดวงนะ ไป ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะครั้งที่ เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันข้ามเลย โอ้ครั้งที่น่าประมาณครั้งที่แปดสิบแล้วประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้ ไป ขอสีลุงเลยสีลุงเลยจะได้จบจบ จะได้ไหมนอถังเฉินนี่ เหลือเพชรอยู่แค่ห้าพันเพชรเองจะได้หรือเปล่า ปั๊บ เกลือ ไป ปั๊บอุ้ย ขอเถอะตัวดีๆ เออหลงกับหมาลม ปั๊บ ไปเราจะสุ่มกันด้วยความไวแสงนะทุกคน โอ้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ขอให้ได้ทีเถอะครับ ฮัลโหล ไอ้สีทองมันออกบ่อยนะ เฮ้ยโอ้โหอาอิน สีทองออกบ่อยนะแต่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 สีลุงไม่ออกเลยอยากให้ สีลุงออกสักตัวเถอะขอร้องละอย่าการันตีเลย รอบที่แล้วผมก็ไม่ได้เสือหลงนะแบบ ดวงโคตรสวย ไป ครั้งที่ร้อยห้า น่าจะ ร้อยห้าสิบไปได้แล้วนะตอนนี้ ขอได้ไหม สักตัวหนึ่ง โอ้โห จะเดินพรเถอะพ่อคุณ ขอตัวที่ยังไม่มี หรือไม่ก็ถังเฉินเถอะนะ ขอบคุณนะที่หลังไม่ต้อง โอ้โห เกลืออีกแล้ว เริ่มเกลือ เพราะว่าครั้งนี้ต้องออกแล้วล่ะ ถ้าไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ปั๊บ อืม ตัวอะไรหนอ ปิดปิดตรง อืม สองดาวแดงละ ไปเลยอีกประมาณ แปดสิบครั้ง สีลุงมา เฮ้ย โอ้ พอเถอะวะ เออ ขอได้ไหมอะ อยากจะร้องไห้ โอ้โห เรทมันก็ มัน เรทมันสี่ร้อยอ่ะ การันตีสี่ร้อยอ่ะ มันยากมากนะ ไป เหลืออีกหกสิบครั้ง มันต้องได้ มันต้องได้ ขอแบบรอบนี้ได้เลยนะ เจม มาดิ อุ๊ย อืม นึกว่าสีลุ้ง โอ้โห มาคู่ มาคู่
我想遨游。
โอ้โห มาคู่เลยนะ
但为君。
เบิดคำซิว่าวเหมือนกันครับ อีกสี่สิบใบสุดท้ายสงสัยต้อง ต้องเอาการันตีแน่เลย ตอนนี้คือแบบสิ้นหวังละ หัวอู ตอนนี้คือแบบสิ้นหวังจัดอะ ออกเถอะนะ คนดี เฮ้ย ออกทองบ่อยนะ แต่แม่งไม่ออกลุ้งเลย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย อาถังซานนี่หว่า เย้ ได้แล้ว คือแบบไอตัวนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยมีคนมีนะ มันออกยากหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ดีไหมนะก็บอกหน่อยนะครับทุกคน นี่ ถังเย่หัว ไป ยี่สิบโลสุดท้าย ไปครับ ครั้งสุดท้าย มันต้องมาแล้วล่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ถังเฉินนะครับ เอาไว้ต่อกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ